ค่ะมาในส่วนของในเรื่องของการผ่อนปรนในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารกันบ้างซึ่งร้านอาหารวอนนะคะอยากให้ผ่อนปรนเรื่องในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะแต่ก็กำหนดช่วงเวลานะคะเพราะหากเปิดเฉพาะในช่วงเทศกาลคิดว่าหากลงทุนไปแล้วผลที่จะได้รับนั้นไม่คุ้มกันค่ะ หลังจากที่ปีใหม่ที่ผ่านมานะคะมีมาตรการผ่อนคลายให้ประชาชนสามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในคืนส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ร้านโอเอซิสบริเวณใกล้ตลาดพงเจริญถนนลพบุรีราเมศปรากฏว่าบรรยากาศภายในร้านค่อนข้างเงียบเหงานะคะเนื่องจากประชาชนยังกังวลโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนายประเทืองแสงสุวรรณเจ้าของร้านโอเอซิสได้เปิดเผยนะคะว่าคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่อนข้างผิดหวังไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเพราะถึงแม้จะอนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้แต่ก็เป็นเพียงแค่วันเดียวและเวลาน้อยบวกกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่พบในจังหวัดสงขลาทำให้ประชาชนเลือกที่จะเฉลิมฉลองกับครอบครัวที่บ้านหรือเที่ยวตามสถานที่ที่จัดงานมากกว่าจะมานั่งในร้านอาหารจากที่มีการวางแผนนะคะว่าจะจัดกิจกรรมภายในร้านเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ต้องยกเลิกไปเพราะในฐานะผู้ประกอบการสถานบริการคิดว่าหากลงทุนไปแล้วผลที่ได้จะไม่คุ้มกัน
ลูกค้าน่าจะมีมีเยอะนะครับ แต่ก็เห็นแล้วว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอย่างที่ที่เราตั้งใจไว้เพราะทุกคนก็ค่อนข้างจะกลัวหมด ยิ่งโอไมครอนมาอีกก็ไปกันใหญ่เลยครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าอ่าเราจะมีนักดนตรีเต็มรูปแบบ อ่ามาเล่นเต็มรูปแบบ แต่ตอนเนี้ยพอพอโอไมครอนมาเลยไมครอนมาเนี่ยเราก็ต้องหยุดหมดชักหมดทุกอย่างทุกอย่างต้องชักหมดอะไรชักหมดครับผม
ขณะที่เสียงของประชาชนครับมองว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ มีการอนุญาตให้บ้างเล็กน้อยก็ถือว่าดี แต่ผลกระทบก็คงเกิดขึ้นกับร้าน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เพิ่มเวลา หรือเปิดได้แบบนี้ไปตลอดตามความเหมาะสม แต่ต้องควบคู่กับการยกระดับมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ทางร้านก็ต้องควบคุมให้เข้มด้วย เพราะเราต้องปรับตัวอยู่ให้ได้กับโควิดนั่นเองครับ
เพราะว่าอย่างน้อยก็โควิดก็แพร่ระบาดเยอะเนาะถ้าคือประมาณประมาณนี้ก็คือ happy นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วค่ะพอสมควรค่ะ
นะครับผมว่าก็ดีนะครับที่ รัฐบาลเขาเปิดโอกาสให้ทางร้านเปิด นั่งนั่งได้นั่งร้านได้ถึงถึงตีหนึ่ง ก็มันปีละครั้งนะครับเทศกาลก็น่าจะเพิ่มเวลาหรือว่า ดูความเหมาะตามเหมาะสมอะครับ